เป็นตาซอกอีหลีที่สี่สิบองศาบ่ว่าอยู่ไสดอกก็ฮ้อน
สี่สิบเท่าไหร่
สี่สิบถ้วน
สี่ถ้วนบ่
สูงสุดสี่สิบเอ็ด
ฮู้บ่นอว่าอ้ายคิดฮอดเจ้า ว่าอีเหลือเถือดเท่าไว้แบกทุกทวีเพียงคิดไว้หากว่าโอกาสมี สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ก็ฮอดแล้วนะครับ แดดคักคัก
ครับ
พุ่นน่ะมาล่ำพากันแตกบ้านแตกเมี่ยงมา ฮอดแล้วหน้าศาลเจ้า แห่งอำเภอหยังก่อนเหรอ
สำโรงทาบ
อำเภอสำโรงทาบเท่าหนู หนูเป็นอีหยังนั่น น้ำอีหยัง
น้ำมะพร้าวน้ำอะไรยัง ซื้อแล้วแม่ ซื้อน้ำก่อนเป็น
ทุกว่าสิตายน้ำข้อแห้งข้อเหี่ยวเขาแล้ว
แล้วก็มาจอดตากแดด
น้ำแนวใด
ยังเหลืออะไรอย่าง
เอาก็ยังแต่โป่งเถอะพอ
เขาซื้อเบิดแล้ว
โอ้คนซื้อมาแล้วติ บ่คือดอกจ้ะนะ
จักบาทคะ
ภาษาไทย มาสิมาซื้อน้ำข้อแห้งปานแห้งตื้มซ้ำใส่กรวัดแม่มึง
เป็นว่าปลา
แดดคักแดดแน่อีพ่ออีแม่เอ้ยวางแปดสิบองศาเนี่ยแล้วเด้อนี่ แต่ว่าสี่สิบก็สิน้อยโพดบ่พุ่นเอามาดามเพิ่น เพิ่นบ่ป๋าแวนเด้ อำเภอหยังกว่าเฮาอยู่นี่
สำโรงทาบ
อำเภอสำโรงทาบ โอ้ยอีแม่ข่อยสิฮ้อนบ่เนาะอยู่บ้านทางบ้านนี่เนาะ
วัดสา
บาด
มานางลงนี่นี่
อันนั้นก็สิแม่นไทยเจ้าภาพเพิ่นเนาะนี่เนาะ
แอนครับแม่น
เพิ่นว่าเขียนงัวเขียนควายเพิ่นเลยอยู่กับเหนียวโลดเพิ่นบ่ไปไสมาไส
มานางลงนี่อย่ากินจ้ำจุว่าซั่น
เอา ติ
เหม็นขี้ควายแดง
<laughs> อ่าตับมึงเอ้ย ว่าแม่นไทยเพิ่นบ่แม่นไทยโต
นี่กำแพงวัด
ใส่
น้ำต้นนาต้นนั้น
เห็นแต่กำแพงเนาะประตูวัดอยู่ไสล่ะบัด
ได้มา
แม่ดาม แม่ดามคือเห็นแต่กำแพงประตูอยู่ไส พี่
มันมีทางอยู่
แม่นบ่แม่ โอ้นี่เห็น หลวงพ่อเพิ่นสิว่าจังไดเนาะบัดนี้เนาะหมอลำแตกบ้านมา
นอนใส่ห่มไม้ก็ได้แต่ว่าแต่มีห้องน้ำให้เขา
เออ นี่แหละชีวิตหมอลำพี่น้อง เนาะเฮานอนเฮานอนมาประมาณจัก ชั่วโมงวะ
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงถึงอยู่บ่
ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงกว่านี่แหละ
เออหนึ่งชั่วโมงครึ่งกับชั่วโมงกว่าอันเดียวกันเนาะ
อันเดียวกัน
อันเดียวกันเออดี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  มาศูนย์แล้วบัด
อันเด็กให้เฮาตอนนั้น
ใส่ มันก็นะถามข้าวกันนะหลวงพ่อว่าจังไหนบ่
ต้องเว้าไทยเด้
อันอันชื่อว่าจั่งใดเกาะ
เว้าไทยเอกเอกเอก
เอกหลวงพ่อวางไหนบ่ ตีดีๆอยู่นั่นบ่ เออเอาเอาเอาคืออยู่ซั่น แต่เพิ่นว่าสิบ่เข้าไปนั่นนะ โอ้ยมีต่อได้ต้องห่มจะบาดก่อนห่มบักลำไยหน่อยเพิ่น
เสียงแจก
เอาอันนี้น้องตัง
สุดๆเลย
หนาวบ่ ป๊าด พ่อแม่เอ้ยฮ้อนเอาอยู่บ้านอยู่เมืองก็สิไค มาฮ้อนอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น
ที่ห้องน้ำ
เออ
เอามาคือลูกน้ำมายืนอยู่นั่น
ไส เอาเลาคือเป็นจั่งซั้น
ลงเขียวน่ะ นี่เด้บ่บ่วิดสาราเมมคือเก่า
เออ ตุข่อยก็ได้มาอยู่เมมคือเก่าล่ะบัดนี้ ไปพู้นรึอยู่พี้
นี่ล่ะ
อยู่นี่ล่ะเนาะผูก
ของคู่กันอยู่ดอกมันหนีกันบ่วิดดอก
ผูกใส่นี่มัน
ไปบ้านใดบ้านใดก็อยู่ด้วยกันอยู่นำกัน
หนีบ่หวิดบ่ม้มเมมดอกแต่ก็ดีคือกันล่ะมันจั่งอบอุ่น
ดีอบอุ่น
เทิงอบเทิงอุ่น แต่ว่าพู้นเป็นตาเย็นกว่าเด้อเฮ้ย ฮอดแล้วติ หั้น มีเติมเติมตามก็อยู่หั้นตั่ว
ของน้ำอยู่นี่ก็มี รับล่ะ
ในที่สุดเราก็มาฮอดหม้องอยู่หม้องเซาพระเอกเก้าเลาก็ได้หม้องผูกเปลแล้ว นะครับ นี่ก็ได้แล้ว ผู้นั้นก็อยู่จั่งซั้น เนี่ย จุดไคลแม็กซ์ เขตฌาปนสถาน อันนี้แม่นสาวเติมบ่นี่
แม่นจ้ะ
ได้หม้องนอนไป
บ่
พู้น
อยู่ไส
พู้นเด้
ไปตั่วจ้ะ
เตาพิเศษ บ่าวเสน่ห์ม วส
ครับผม
<laughs> ได้หม้องแล้วบ่เฮ้ย
กำลังสิพากันย่างไปรีสอร์ท
ไปท่านได้แตกอยู่ว่าสิไปย่างเบิ่งทางหน้า
เอ้า จั่งใดจั่งสิไปรีสอร์ท คือบ่ร้อนบ่อ้าวนำกัน
อ้า กะซอกถึงตัวเบิ่งพยายามนอนแล้วมันหลับบ่ลงอีหลี อันใดพอนอนก็เสียเงินนอนเถอะพี่น้องอีหลีทุกข่อยร้อนร้อน
อ๋อ เอาซั่นบ่
แม่น
เอาคือคือจะเสียเสียนำแท้
มันเป็นตาซอกอีหลีเดะสี่สิบองศาบ่ว่าอยู่ไสดอกก็ร้อน
สี่สิบเท่าใด
สี่สิบสาม
สี่สิบถ้วน
สี่ถ้วนบ่
สูงสุดสี่สิบเอ็ดอืม
เบิ่งแหน่มันสูงสุดสี่สิบสามพุ่น
ตอนนี้เท่า ตอนนี้เท่าใด
ตอนนี้สี่สิบเอ็ด
พระพุทธพระธรรม
อันนี้บายเด้พี่น้องบาย
ข้อยจะอยู่ได้บ่นี่
นอนบ่หลับบ่มีหยังเฮ็ดงานเลย
เดี๋ยวไปสวด อั่น ตรวจสอบ อั่น ห้องแอร์ก่อน เอ้า แอนดิวบ่นี่ ไสล่ะ อุปาด พาไปแหน่เติม เอาเหียนะ ฮ้วย มาโพดแท้นี่แหม แม่มึง บัดใดแท้ดาราช่องข้อยเพิ่นอยู่พู้น หมู่เจ้าเห็นบ่นั่น เพิ่นแต้ไม้พี่น้องเอ้ย ดาราสาว ตาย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  เพิ่นแต้ไม้บ่าวส่ำน้อย นี่เดะหม้องเพิ่นอยู่ก็ดาย อบอุ่นคือหยังนี่บ้านหลังนี้ บ้านหลังที่อุ่นที่สุด แต่ว่า อั่น มาดามผู้เพิ่นย่างมานำกันกับข้อยว่าหั้นเพิ่นคือนอน เพิ่นคือนอนอยู่ทางขึ้นคักแท้ นี่ล่ะหม้องอยู่หม้องเซาหมอลำ ขออนุญาตบาดคำเด้อ บ่ได้มาข่มมางาบ่ได้มาอันนี้เด้อ อย่าตื่นอย่าท้วงกันเด้อ อั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดาราเขาย่างมาแล้ว ให้สอบถามแหน่ค่ะดารา อั่น พากันได้หม้องอยู่แล้วบ่
กำลังจะไปหาสารนะจ๊ะ
หาสาด
ไปนอนทั้งหลังนะจ๊ะบรรยากาศดีดีกว่า
ทางหลังหั้น แม่มึง
เป็นตะนอนตอนเย็นเย็น
หม้องเก็บดูกหั้นน่ะ
อ่า
ผู้นี้เด้
น้ำกันจะไปหาศาสตร์
สิไปหาสาดมานอน
บรรยากาศข้างหลังดีแท้
บ่ อั่น บ่กล้าไปเบิ่ง ย้านมันมีหยังขูใส่ตา ป๊าดเพิ่นกินน้ำแข็งไส จั่งว่าเพิ่นสดใสเนาะพู้นน่ะ ว้าย อันนี้คือมาดามผู้เพิ่นย่างนำข้อยมาพี่น้องเอ้ย โอ๊ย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  อั่น ผู้ใดบ่ได้เอาสาดมายืมโต๊ะเพิ่นได้เด้อนี่เด้อ อืม แหมมึงเตาไฟฟ้าพู้นตั่วหนิ โอ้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 โอ๊ย นี่ล่ะคือชีวิตหมอลำพี่น้อง อยู่ไผอยู่มัน แดด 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 แดดหลาย แดดหลาย ใจสิขาด ทางพู้นสิแม่นอาจารย์นักดนตรีนะครับ ผูกเปลอยู่ทางพู้น เอ้า ใจบ่มักอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย อันนี้คือ ใจรักใจมักคักแล้วจั่งได้มาอยู่จั่งซี้ เอ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง